เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kimu Ra นะครับผมแม่ก็ กลับมาแล้วนะครับผมอ่าสำหรับคลิปของเรานะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ผมตัดมาจาก stream ไลฟ์สดเลยนะครับผมก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับผมผมไลฟ์สดอยู่นะช่วงนี้นะเออก็ไลฟ์สดฟาร์มทำคอนเทนต์ไปเรื่อยนะครับทุกคนหาคอนเทนต์ตัดลงคลิปนี่แหละทุกคนเออจะสนุกยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับผม spoil ไว้ก่อนว่ายิงมันมากทุกคนเออไปดูกันเลยจ้า
ไปละ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่จะเล่นไล่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ใช่จะเล่นไล่ มาผ่อนเสียงหน่อยโอ้โหแล้วเพื่อนมากับเราแค่คนเดียว ฉายเดี่ยวอีกแล้วเหรอเนี่ย ถ้าไม่ไปนอกโลกผมไม่ตอบ หรือดูทรงแล้วมันจะมันมันมันจะไม่นิ่งนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะถ้าไปนอกโลกมันจะไม่นิ่งนะถ้าเป็นอย่างนั้น ยังไง มา เพื่อนปืนอะไรวะเนี่ย เอ เค เอ็ม โอ้โหเกิดไกลซะด้วย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับ เช้าเช้าอย่างนี้นี่เพิ่งตื่นมาเลยแหกขี้ตามา stream
Enemy detected.
Understood.
แหกขี้ตามา stream เลยนะ อยู่ไหนเพื่อน mark ด้วย mark ด้วยจะได้รู้ หนึ่งมี โอเค กระสุน เอช พี แพงเก็บครับ จริงจังเหรอเนี่ยอยู่นั่นเหรอ เอาเลยก็ได้นะ ผมกลัวผมขึ้นไปแล้วผมโดนเซตยอวะ เดี๋ยวหาทางอื่นกัน ไหนวะ โอ้ยติดอะไรอ่ะ มีจริงหรือเปล่า เฮ้ย มันได้รูปปั้นว่ะเวอร์ นั่นไงมีอะไรล่ะมันไปนู่นแล้ว ถ้าพี่ถ้าพี่แหกขี้ตามาไลฟ์แล้วผมต้อง แหกขี้ตามาดู <laughs> อย่าบอกนะว่าเพิ่งตื่นเหมือนกัน ไปกัน เชี่ยเอ้ย แม่นยังล่ะเนี่ย ปืนอะไรวะ ยิงสองนัดแขนหายสองข้างเลยเฮียเอ้ย reset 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 ตายครับ ตายสอง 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 รูปปั้นเกือบตกแล้วมึงอะ <laughs> เกือบเป็นของกูแล้วรูปปั้นมึงอะ สี่แสนละ ขอบคุณที่เคาะใจให้ครับผม คุณมีตู้เซฟไม่มี เอาเก็บไว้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  แบบนี้จะไหวไหม ไหวสิ เชื่อพี่น้อง เพราะว่าเราเข้าข้างในไม่ได้ แล้วข้างในน่าจะเข้าไปประมาณสองตี้ ไม่ก็สาม เราก็เล่นข้างนอกแล้วกัน อุ้ยเน็ตมาเนี่ย เน็ตมา เน็ตมา เดี๋ยวไปเก็บตัวไกลก่อนครับ เดี๋ยวเราจะอยู่นี่ยาวอยู่ มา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 ตอนเช้า ตอนเช้า ตื่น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 แปดโมงฮะจะเก้าโมงแล้วเนี่ย โอ้ เก็บขา อ่อนแอแท้ร่างกาย แม็กเปาเฮ้ย แม็ก เอ เค ว่ะ อ๋อ เพื่อนมันยิงได้เหรอ โอ้ ใครโทรมาวะเนี่ย stream อยู่ โอ้ย stream อยู่ เฮ้ย อย่าเพิ่งโทรมา อ๋อ เพื่อนมันเอา airdrop stream อยู่ stream อยู่ อย่าเพิ่งโทรมา เอ้า ไอตัวนั้นไปไหนวะที่ผมยิงตอนแรก เอ้า เอานี่ไง โอ้โห หน้ากาก หัวจี หูฟัง จี เอส ทู ด้วย เอามา ของมันก็ มัน ของมัน นั่นมันคลังแสงแปดหมื่นจริงปะวะ ทำไมของมันกระจอกจังวะ เอากูทิ้งของไปไหน เอาวิ่ง วิ่งผ่าน ไป เซตของแป๊บนะครับ เสียงใครอะ เฮ้ย คน
Enemy detected.
Understood.
ไม่เห็นหรอ เดี๋ยวเจอ เอส บี ดี ทู ไหนอะ ปืน เอส บี ดี หาย อ่ะเจอแล้ว โผล่ไหม เฮ้ยเซตไหนปะเนี่ยไอ้ที่มีเฮดโฟด้วย ฉีดแดงวิ่งเลยแล้วกัน โอเคเพื่อน เอ้านี่ผมยิงตายเหรอเนี่ย เฮ้ยผมยิงตายไอ้เหี้ยไม่ใช่เซตไหนอะไรวะเนี่ย มึงมาแค่ปืนนี้ปืนเดียวเนี่ยนะ อ๋อมีแค่สองตัว ใช่ไหม ไหนดูดิเพื่อนได้อะไรอะ เฮดโฟ แน่เลยอะ ใช่ไหมบอ นั่นไงกูว่าแล้วเพื่อนได้ เฮดโฟ โอ้ย รวยรวยรวยมามามา ตัวนี้ก็ได้วะ หมวกห้าอยู่ ได้ปืนก๊อกปลอบใจ ว้ากระเป๋าเหลืองด้วยเว้ย รวยรวยรวย ตาแรกของวันก็รวย มันไปฟาร์มอะไรมาวะเนี่ยโอเค อันไหนที่มันมี ของประมาณหนึ่งกิโลสองกิโลผมเก็บหมดนะครับ หาหาหาตังค์เอ้ยอันนี้หนึ่งกิโล ไป ไปเคลียร์ของครับรอออกครับจังหวะเนี้ยข้างในไม่น่าจะได้เล่นแล้วข้างในทั้งอ่า พี เก้าสิบ ทั้ง อาร์ พี เค อะไรไม่รู้อ่ะน่าจะเซตใหญ่จัดอะข้างในอ่ะ น่าจะไม่มีแล้วครับข้างนอกน่าจะหมดแล้วถ้ามีก็น่าจะแถวปั๊ม ผมยิงข้างนอกไปสองสี่ตัว เพื่อนยิงไปอีกสองตัว เป็นหกน่าจะน่าจะเหลือแค่ข้างในถ้าเก็บของออกก็ได้นะ ฟอร์แต่ง เอส ที ดี หรือ P ครับ อ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ เอส ที ดี หรือ P ผมผมไม่รู้อะเนี่ยประมาณนี้เลยอะ อืมแต่งประมาณเนี้ยผมไม่รู้ว่า <laughs> คืออะไรอะ ไปจัดเซตออกครับ ดูดิมันจะสับไหม ไม่สับ ไม่สับ กูสับ แล้วกูก็ไป ไป เออ ติดทหารหรือครับ ติดทหารหรือครับ เพิ่งตื่นไม่ใช่ไม่ใช่ ผมผ่านมานานแล้วไอ้ทหาร <laughs> ไอ้จับทหารนี่ผมผ่านมานานแล้ว มันจะออกทางแตก เออให้มันมาเถอะ ถ้ามันจะออกทางแตก ได้หมดแหละ ไฟฉายส่องหน้าให้อ่ะ มาโทษ นะครับ สี่แสนครับ ตาแรกของวัน
เป็นไงกันบ้างครับผมอ่าตาแรกของวันเนาะ <laughs> ก็ได้ประมาณนี้เลยนะครับ สี่แสน โอเค เดี๋ยวเราไปดูตาต่อไปกันเลยนะครับผม วันนี้ไล่ยิงมันๆเลยนะครับผม มีแต่กีกี้นะครับผม เซตบัตรเยอะขนาดเลยนะครับผมนะ
มาเดี๋ยวเล่นดีๆแล้วตั้งใจแล้วแป๊บหนึ่งนะโฟกัสเกมแป๊บหนึ่ง เฮ้ยเอ้ยกูโดดเข้าไปโดนระเบิดไว้แล้วมันก็ระเบิดเยอะจัดเลยไอยูซัสอะมันพกมาแบบ เยอะมากเลยอะ ผมก็โดดเข้าไปแบบ โดดจ่องเข้าไปแล้วไปหลบตรงมุมนั้นนี่เฮ้ย อ่า ไปเลยข้างใน ทางนี้เราจะเกิดแน่นอน ผมก็นึกว่าผมใส่ลิกฟามาผมก็เลยซื้อแบบนั้นไว้ยาสี่ช่องไม่งั้นผมเอายาสองช่องมาเอ๊ะ เอ๊ะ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  เอ๊ะ มุมนี้มุมนี้พี่เอ๊ะ ตายไหมครับ ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายสอง ใครโดด ไม่ใช่ละ มาเล่นข้างนอกเลย เล่นข้างนอกเลยก็ได้ ข้างนอกมันดึงดูดเหลือเกิน อุ้ยยิงไม่ทัน โอ้ยโอ้ ว้ายผมขอหลบก่อนนะ ผมขอหลบก่อน เสียว ใจเย็นนะ ไป ไปไหนอ่ะ ไปไหนจ๊ะคนดีคนเดิมที่รักของพี่ โอ้โหแล้วไอ้เหี้ยมันวิ่งหนีแบบวิ่งหางจุกตูดอ่ะมันกลัวอะไรวะ โอ้แล้วมันมีแต่เซตบัตรเด้อ เปลืองกระสุนนะเนี่ยเอาจริง อันนี้คนนั่นเนี่ย เอาไปเด็ก เอาไปเด็ก ไปกิน ออกไป ออกไป มันอยู่ข้างล่างครับพี่ชาย กูไม่ต้อง reset แล้ววิ่งใส่อย่างเดียว อ๋อผมเจอแล้ว โอ้ยกระสุนผมหมด โอเค สวย กูไม่ต้อง reset แล้ว กูยิงอย่างเดียว มา ได้เวลา reset แล้วครับกระสุนเอามาน้อยเกินว่ะไม่พอใช้ ยิงคนเอาแต้มแรงเออจริงมันมันมีแต่กีเกี้ย อ่าจริงจังเวลาแม่งจริงเวลาเราจริงจังแม่งเจอแต่อะไรก็ไม่รู้อะ แบบ เสียง โอ้เกาะสี่ อ่ะ ได้นี่ก็ เก็บเลยครับ อันนี้อันนี้พี่ชายเก็บยังเนี่ย เนี่ยก๊อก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 สิบแปดเลยตรงนี้ แต่ผมไปเก็บศพตรงนั้นให้ เดี๋ยวผมไปเก็บศพ สามตัวตรงนี้ให้ เฮ้ย มันไม่ร้องว่ะ มาระเบิดไปไม่ร้องทุกคน เอาแล้ว โอเคคน คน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  อ่ะ มันมาเก็บ airdrop เหรอ ไม่ซิกไม่ทรงไม่ซิก เอ้ยจะปาระเบิดใส่ผมซะแล้ว มันมาเก็บ airdrop นี่หว่า ว่าอยู่ มาครับปืนดีอยู่น่าจะได้หลายแสนอยู่ พี่เอาไปหมดเลยนี่กระสอบกระสุน มายังเนี่ย เดี๋ยวผมเก็บไปให้ด้วยแหละ ปะสับออกเลย ได้เท่าไหร่วะนะ เซตมัน มันมีแต่เซตกีกี้อ่ะมันน่าจะได้น้อยอ่ะ เดี๋ยว ทำไมมีเสียงปืนวะ สองแสนนั่นเห็นไหมมันมีแต่เซตกีกี้มันเลยได้น้อย
เป็นไงกันบ้างครับผมสนุกหรือเปล่าครับกับคลิปที่ผมลงนะนานๆที่อาจจะได้ลงนะครับเพราะว่าช่วงนี้มันติด stream แล้วก็หาคอนเทนต์ไฮไลท์จาก stream ก็มีหลายคลิปที่ผมยังไม่ได้ตัดนะครับผมก็เดี๋ยวจะทยอยตัดลงนะครับผมจากไฮไลท์เนาะภาพอาจจะไม่ได้ชัดนะครับผมอ่าก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับผมถ้าชอบฝากมาดู stream ผมด้วยนะครับผมถ้าเห็นเนาะเออไปแล้วครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย